สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยเช้าก็จะออกทุกๆวันนะครับวันละจะมาทำให้ชมวันละสี่รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะหุ้นสำหรับหุ้นไทยนะให้ระมัดระวังนะครับ ทางที่ดีอย่าอย่าจัดเลยอย่าเล่นอย่าลงทุนนะครับไม่ต้องมาดูมันก็ได้นะครับเพราะว่ามันส่วนมากจะ จะเสียมากกว่าได้นะอ่าประมาณนี้นะครับอืม เรารอบเย็นวันละรอบก็พอนะรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับเพราะว่ารอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายนี่ไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับประมาณนี้นะเตือนเตือนไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะครับ ให้รอรอบเย็นนะรอรอบเย็นนะครับเก็บทุนไว้รอรอบเย็น ถึงจะได้จะเสียก็ขอให้สบายใจนะครับรอบเย็นนะเพราะว่ารอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายมันไม่ปลอดภัยนะบอกไว้ก่อนนะครับประมาณนี้นะ ถึงเลขอาจารย์จะเข้าก็ไม่ใช่เข้าเพราะว่าให้แม่น เข้าเพราะว่ามันไปตรงกับที่เขาจัดมานะครับเข้าใจแบบนี้นะอืมประมาณนี้นะครับอืมไปรอรอบเย็นรอบเดียวครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะอืม ครับ ถึงถึงถึงจะให้เข้ารอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายเข้าเป๊ะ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 เลยอาจารย์ก็ไม่ดีใจนะ เพราะว่า ไม่ได้คำนวณเก่งอะไรเพียงแต่ว่ามันไปตรงกับเลขเขาเฉยๆประมาณนี้นะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเข้าใจตรงกันนะครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ อ่ะจดไปก่อนนะอ่ะจดไปก่อนนะครับ สองกับสามนะครับสองกับสามนะ อ่าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งนะครับสีเหลืองคือชุดเน้นนะครับสีขาวคือตัวรองนะตามนี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอให้มันหยุดก่อนแล้วก็จดเอานะครับตามนี้ครับโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่รอบเที่ยงนะครับรอบเช้าสิบโมงนะ สิบโมงห้านาทีเวลานี้นะครับโชคดีครับสวัสดีครับ